สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เวลา 9:38 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารกีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2552 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 3 คนและผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,442 คน โอกาสนี้มีพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าวิชาความรู้ที่บัณฑิตได้ศึกษาเล่าเรียนมาแม้จะเป็นปัจจัยและเป็นกำลังอย่างสำคัญสำหรับใช้ในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติงานก็จริงแต่ผลที่ได้จะเป็นอย่างไรนั้นย่อมขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนำความรู้ไปใช้อย่างไรถ้านำไปใช้ในทางที่ถูกต้องก็จะได้ผลดีที่เป็นประโยชน์แท้แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดก็เกิดผลเสียหายร้ายแรงทั้งแก่ตนเองและสังคมส่วนรวมได้ เมื่อเป็นดังนี้บัณฑิตจึงต้องมีความรับผิดชอบอย่างสูงที่จะนำความรู้ไปใช้แต่เฉพาะในทางที่ถูกที่ควรด้วยความซื่อตรงต่อหลักวิชาและต่องานเพื่อให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์ที่แท้ทั้งต้องตั้งใจระวังป้องกันมิให้เกิดโทษเสียหายขึ้นจากความประมาทพลั้งเผลอและมิให้เอ็นเอียงด้วยอคติหรือหลงไปกับสิ่งยั่วยวนใจต่างๆซึ่งจะชักนำให้ใช้วิชาความรู้ในทางที่ไม่ถูกต้องหากบัณฑิตได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบของตนแล้วปฏิบัติตามที่กล่าวนี้ให้ได้ครบถ้วนความรู้ที่แต่ละคนมีอยู่ก็จะอำนวยผลเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตนเองและแก่ชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง จากนั้นทรงเปิดอาคารเทพรัตน์สิริประภาอาคารปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมและวิจัยด้านบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งมีลักษณะสะท้อนถึงการเป็นศูนย์บริการที่ทันสมัยเพื่อการศึกษาวิจัยและปฏิบัติการด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการเพื่อเป็นแหล่งรายได้ให้กับมหาวิทยาลัยและให้บริการแก่ชุมชน รวมถึงใช้จัดสัมมนาฝึกอบรมให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน และรองรับการฝึกปฏิบัติงานของนักศึกษาสาขาวิชาการท่องเที่ยว การจัดการธุรกิจบริการ ในการนี้พระราชทานรางวัลรัตโนบลแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่ทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยจำนวน2ราย และพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการผลงาน 20 ปี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีใน 4 กลุ่ม คือข้อมูลทั่วไปและผลงานที่ได้รับรางวัลเช่นการนำกากงาหลังสกัดน้ำมันออกไปผลิตเป็นอาหาร เช่นไส้กรอกงาดำและส่วนผสมในอาหารสัตว์ การค้นพบปลาอีดชนิดใหม่ของโลกในมหาวิทยาลัย ได้แก่ปลาอีดชายครุยและปลาอีดครีบสัน ซึ่งจะเก็บรวบรวมพ่อแม่พันธุ์เพื่อแพร่ขยายพันธุ์ต่อไป ผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยตามแนวพระราชดำริ 3 กลุ่ม คือด้านการวิจัยและผลิตภัณฑ์ ด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมสุขภาพและชุมชน และด้านศิลปวัฒนธรรมจากนั้นทรงพระดำเนินไปศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เครือข่ายศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทอดพระเนตรผลงานพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สินค้าหลากหลายชนิดจากร้านภูฟ้า และผลิตภัณฑ์จากชุมชนในท้องถิ่น